สวัสดีค่ะ ครูเบนซ์ไทยคิดส์อะคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์ เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเบนซ์ก็จะ มาชวนฟังนิทานค่ะ ภาคต่อเพราะว่าเรานะ เรื่องนี้เราอยู่ด้วยกันมายาวนานมากเลยนะคะ ยังไม่ได้จบเรื่องนี้เลยนะ แต่ว่าหลังจากที่คุณครูเบนซ์อ่านเรื่องนี้แล้วนะคะ คุณครูเบนซ์ก็รู้ว่าเออมีอะไร อีกหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณครูเบนซ์ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ค่ะ วันนี้เสียงก็อาจจะแหบๆหน่อยนะ แล้วก็หน้าก็อาจจะเหมือนเหนื่อยๆนะอ่าเพราะว่าวันนี้คุณครูเบนซ์ไม่ค่อยสบายค่ะ เดี๋ยวคุณครูเบนซ์ยังไม่ได้ไปเช็คโควิดเลยว่าครูเบนซ์เป็นโควิดหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้าเราถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโควิดนะคะ เราก็จะเหนื่อยไม่มีแรงนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่รู้นะคะว่าเป็นโควิดนะคะ เราก็ยังจะมีแรงต่อ <laughs> เห็นด้วยไหมคะ มีใครเคยเป็นไหมคะ ที่แบบว่า อ่า เวลามี มีแผลนะ เรายังไม่เห็นแผลเราก็ไม่เจ็บ พอเราเห็นแผลปุ๊บเจ็บปั๊บเลยนะคะ อ่า ก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะคะ คุณครูเบนก็ขอหลอกสมองครูเบนก่อนนะ ว่าตอนนี้คุณครูเบนยังสบายดีค่ะ แต่ก็เสียงก็อาจจะแหบๆนิดนึง อ่า แต่ก็ ฝากทุกคนนะคะ มาเป็นกำลังใจให้คุณครูเบนด้วยนะคะ แล้วจะทำยังไงถึงจะเป็นกำลังใจให้คุณครูเบนอ่า นั่นก็คือชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่ามัวงอแงกดแชร์เร็วๆอ่าอยากจะฝากทุกคนนะคะ มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูเบนด้วยนะคะ แล้วใครเข้ามาแล้วอยากให้ประพิมพ์ทักทายสวัสดีครับ สวัสดีค่ะกับคุณครูเบนหน่อยนะคะ หรือว่าวันนี้คุณครูเบนมาลุคใหม่ ใครจะเข้ามาชมคุณครูเบนก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนไม่ปล่อยผมเลยนะคะ แต่ทำอันนี้แบบนี้แล้วมันมัดผมไม่ได้นะ ผมมันฟูก็เลยจะต้องปล่อยค่ะ มันก็จะเท่อีกแบบหนึ่งตอนนี้คุณครูเบนก็ชินกับผมทรงใหม่มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะอ่ะ โอเค มาเรามา เล่าเรามาฟังนิทานกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเบนจะเล่าให้ฟังนะ คุณครูเบนก็พยายามจะเล่าให้มันสนุกสนานนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สาระความรู้ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะคะ ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้นะ ก็จะมารักสุขภาพตัวเองมากขึ้นเป็นสิบเท่านะคะ อย่างวันนี้คุณครูเบนไม่สบายแต่คุณครูเบนก็ตื่นมาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไม่สบายนะคะ เราก็จะ อ่า ไม่มีแรงใช่ไหมคะ แต่พอเราออกกำลังกายปุ๊บเราก็จะมีแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เราออกกำลังกายเสร็จแล้วก็สลบไปเลยนอนไปเลย <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปเช็คหลังจากนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูเบ้นขอเข้าไปกดแชร์ก่อนนะคะ ก็เลยจะต้องปล่อย อ๋อ อู้มาแล้วค่ะ พี่จูบอกว่าสวยสวยสวย ขอบคุณค่ะ พี่จูอ่า สวยสวยอยู่ใช่ไหมอ่ะ วันนี้เพิ่งสระผมด้วยมันก็เลยเป็นแบบหยิกหยิกชัดเลยนะคะ อ่า ก็เริ่มเริ่มมั่นใจขึ้นแล้วเพราะว่าปล่อยผมแบบนี้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ แรกๆนี้ไม่มั่นใจเลยนะ คนก็ชมเยอะนะ แต่คุณครูเบนบอกว่าเออไม่ชินสักทีนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ชินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ ชมไม่ได้เลยนะ ชมแล้วมามาดูตัวเองเมื่อกี้คือยิ้มกว้างมาก อ่า ขอแชร์ก่อนนะคะ กดหัวใจด้วย อ่า แชร์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะ อ่า โอเค น่าจะอีกสักสองครั้งได้มั้งคะถึงจะจบ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่หน้าเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะทุกคน คุณครูเบนก็ชอบนะ อาจจะอ่านน้ำเสียงไม่ค่อยสนุกแต่ใจจริงคุณครูเบนสนุกมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูเบนเป็นคนที่ชอบอ่านอะไรที่แบบว่ามันได้ความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ พอมาอ่านปุ๊บเราก็จะแบบว่า ว้าว เรารู้มากยิ่งขึ้นนะ มันก็จะทำให้เราได้ฝึกเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนะคะ เพราะว่าชีวิตนี้นะคะ ก็ยังมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เปิดโลกคุณครูเบนมากๆเลย คุณครูเบนก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อ ถ้าออกกำลังกายไม่ถึง สามสิบ นาทีนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่า body weight ไปนะคะ แต่ถ้าเกิน สามสิบ นาทีก็จะเป็น cardio มันก็จะเอาแบบว่าไขมันส่วนต่างๆนะคะ ได้ ได้เอาออกมาใช้นะคะ อ่า ทำส่วนคนที่อยากจะลดน้ำหนักนะ ต้องออกแบบ cardio ออกแบบแอโรบิกค่ะ อ่า แต่ที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการวิ่ง เพราะว่าการวิ่งมันจะ อ่า ระบบหายใจมันจะคงที่สม่ำเสมอนะคะ แต่ถ้าไปเล่นเทนนิสนะคะ มันก็จะแบบว่าตีเราก็ออกแรง พอเราส่งไปแล้วเราก็ไม่ได้ออกแรง แล้วก็ออกแรงแล้วก็หยุด แล้วเราออกแรงแล้วเราก็หยุดนะคะ แบบนี้มันก็เลยจะทำให้บางคนนะคะ เป็นโรคหัวใจวายจากการอาเล่นเทนนิสนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของการวิ่งนะคะ บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนค่ะ อ่ะ มาค่ะ เรามาดูกัน มาต่อกันเลย อืม ครั้งที่แล้วคุณครูเบนซ์อ่านถึงหน้านี้ เดี๋ยวคุณครูเบนซ์ต้องยืดอกพก อ่า <laughs> ไม่ใช่ ตัวยืดยืดหน่อยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราจะเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่า <laughs> ต้องทำตัวแบบมีแรงไว้ก่อน <laughs> อาจจะเป็นนะ อาจจะเป็นเร็วๆนี้นะคะ อ่า แต่เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายแล้ว เพราะว่าเคยเป็นมารอบนึงแล้วนะคะ อาการก็จะคล้ายๆกันก็เลยยังไม่ตรวจดีกว่านะคะ เดี๋ยวตรวจแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงเนาะ อ่า ซึ่งบทนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะ เรื่องนี้นี่ก็คือแบบว่ายาวยาวมากๆเลยค่ะ อ่ะ กีฬาอะไรดีที่สุด คนไม่น้อยมีความเห็นว่าการวิ่งนอกจากจะไม่สนุกไม่มันแล้ว ยังเหมือนคนบ้าอีกด้วย เจมส์ มิสเซเนอร์ นักเขียนชาวอเมริกัน เขียนในหนังสือชื่อกีฬาในอเมริกา ว่าในฐานะเป็นผู้หนึ่งที่เคยเหนื่อยเพราะวิ่งเป็นระยะทางไกลแสนไกล ข้าพเจ้ายอมรับว่าวิ่งเป็นงานอดิเรกที่น่าเบื่อที่สุดในโลก แต่คุณหมอจอห์นโมเคยเขียนจดหมายลงในวารสารการแพทย์ชื่อ แพทย์และเวชศาสตร์กีฬากลับบอกว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกแพทย์จึงละเลยไม่เห็นคุณค่ามหาศาลของการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง โดยเฉพาะหน้าที่สำคัญของแพทย์คือการป้องกันโรคทั้งๆที่รู้ว่าโรคหลอดเลือดแข็งตัว โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดที่หัวใจตีบตันนั้นเป็นสาเหตุกว่าร้อยละห้าสิบของอัตราการตายของประชากรทั่วไป ว้าว เป็นไงบ้างคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ร้อยละห้าสิบก็คือครึ่งหนึ่งเลยนะคะ อืม อ่ะ อู้ สวัสดีค่ะพี่ตูน วันนี้พี่ตูนเข้ามาทักทายกันนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตูนสบายดีนะคะ นี่ อันนี้เป็นผลลัพธ์ของผมทรงใหม่นะคะ <laughs> ยังไม่ทำร้อนๆมันก็จะหยิกเป็นพิเศษหน่อยนะคะ อ่า ถ้า ถ้าทำร้อนๆมันก็จะเป็นหยิกๆม้วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นหยิกๆม้วนเล็กเป็น อ่า เวนนี่บอกว่าคุณครูเบนเป็นโมอาน่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมาอ่านต่อวันนี้ขอเป็นโมอาน่าแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ อ่า ตอนนี้คุณครูเบนเป็นโมอาน่าค่ะ ผมแบบอย่างนี้เลย มีดอกไม้ตรงนี้ด้วย แล้วคุณครูเบนก็อยู่ที่ทะเลด้วยนะคะ คุณครูเบนเป็นโมอาน่า มีใครไม่รู้จักโมอาน่าบ้างคะ อ่า หลายๆคนรู้จักโมอาน่านะ คุณครูเบนก็เลยบอกว่า อู้ใช่เลยค่ะเวนนี่ คุณครูเบนเห็นด้วยมากๆเลยค่ะ อ่า คุณครูเบนก็เลยเปลี่ยน background เป็นทะเลนะคะ แล้วก็จะบอกนักเรียนทุกคนเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คุณครูเบนเป็นโมอาน่านะคะ อ่า อ่ะ มาฟังนิทานกันต่อดีกว่าค่ะ มา ในทุกปีมีรายงานทางการแพทย์ที่แสดงชัดเจนจากการศึกษาทั้งในคนและสัตว์ว่าการฝึกฝนออกกำลังกายด้วยการวิ่งนานๆนั้น ช่วยเพิ่มสมรรถนะของหัวใจ ช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดและหัวใจ ลดอัตราชีพจรขณะพัก และลดไขมันในเลือดทั้งทั้งที่รู้แล้ว ทำไมพวกแพทย์ส่วนใหญ่ไม่ประพฤติตนเป็นตัวอย่างด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอเสียก่อน จะแนะนำผู้ป่วยของเราได้ดีขึ้น กีฬาอะไรดีที่สุดคะ คุณหมอยกให้วิ่งเป็น number one ไปเลย ทำไมล่ะครับ อ้าว ก็มันเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีที่สุด วิ่งน่ะดีกับปอดและหัวใจมากมาย จากบทที่ผ่านมาก็น่าจะเห็นจากตารางแล้วว่าวิ่งนอกจากจะเผาผลาญแคลอรี่ดีที่สุด ยังประหยัดที่สุด ไม่สิ้นเปลืองเรื่อง สนามและอุปกรณ์เสริมอะไรมากมายเหมือนกีฬาประเภทอื่น เทียบกับเล่นเทนนิสสัปดาห์ละสองครั้ง ครั้งละสองชั่วโมง หน่อยเป็นไร แคลอรี่เผาผลาญไป หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน แคลอรี่ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมบวกเวลาอาบน้ำขับรถไปกลับสนามด้วย รวมแล้วราวหกชั่วโมงต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นวิ่งแล้วก็ในแต่ละ ในใช้เวลาแค่สองชั่วโมงก็เผาผลาญแคลอรี่ได้เท่ากัน บทนี้เราต้องรู้ วางมาดหน้าดูนะพ่อเรา <laughs> ถ้าเล่นกอล์ฟล่ะ ไหวไหมคะ ลองภูมิหน่อย ฮิฮิ ไปกันใหญ่เลย ถ้าตีสิบแปดหลุมสัปดาห์ละสิบแปดครั้ง ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง เผาผลาญไขมัน เจ็ดร้อยห้าสิบ แคลอรี่ ข้อมูลตรงกันใช้ได้ใช้ได้ ยังไม่นับรวมเวลาดื่มกินที่คลับเฮาส์อีกล่ะ ทำไมต้องดื่มกินด้วยเสร็จแล้วรีบกลับบ้านเลยไม่ได้หรอ มันเป็นสไตล์ก๊วนก๊อฟต้องไฮโซนิดหน่อยพูดคุยธุรกิจไปด้วย ถ้าวิ่งแทนกีฬากอล์ฟใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีได้ผลเท่ากัน ว้าว ความรู้แน่นแสดงว่าไม่ได้อ่านแค่ผ่านๆสินะ เริ่มมีพลังขึ้นมาแล้ว เพื่อก้าวสู่ชีวิตใหม่ จากนี้เราจะทำการปฏิวัติฮะ ปฏิวัติ เราจะเริ่มออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างจริงจริงจังๆ ใช้ชีวิต หย่อนยานมากเกินไปแล้ว เราต้องวิ่ง นั่นหนูมีการบ้านอ่าผมต้องรายงานตัวส่งงานวันจันทร์อ่าแม่นัดแม่ค้าที่ตลาดส่งของไว้นี่นา หยุดเลยสุขภาพไม่ต้องการข้ออ้าง เรื่องอื่นมีเวลาถมถืดเรื่องนี้ต้องมีวินัยกันหน่อย เราจะวิ่งในบ้านช่วงเย็นๆละกัน หนังสือวิ่งสู่ชีวิตใหม่ที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคือเข็มทิศแห่งสุขภาพของครอบครัว นะนี่พ่ออ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยเหรอ ใครไม่รู้ทิ้งไว้ที่ห้องรับแขก มันคือคัมภีร์ของนักวิ่งโดยแท้ ทุกคนสู้สู้ มีงานเยอะค่ะ เอาวันนี้ยุ่งมากเลยอ่ะตัวเอง อืมถ้าไปส่งรายงานจะจะจะถ้าไม่ส่งรายงานจะตกวิชานี้ครับคุณพ่อ การวิ่งจะทำให้เป็นการแข่งขันก็ได้ ไม่เป็นการแข่งขันก็ได้ ขึ้นอยู่ที่เรากำหนด จะวิ่งให้เร็วหรือวิ่งเหยาะช้าๆ ชมนกชมวิวตามอัธยาศัยก็ย่อมได้ทั้งสิ้น ไม่ต้องคอยผสมผสานทีมเวิร์กอย่างฟุตบอล ไม่ต้องคอยห่วงหาโอกาสฆ่าคู่ต่อสู้หรือระวังไม่ให้คู่ต่อสู้ฆ่าเราอย่างเทนนิส ตบมุมไหนดี ให้รับไม่ได้ ไม่ต้องคอยหัวเสียเมื่อตีไม่ได้ดังใจอย่างกอล์ฟ ลงโบไซอีกแล้ว อืม เพราะมีแต่เราที่เป็นผู้กำหนดทุกอย่าง จะใส่สุดฝีเท้าอย่างในการแข่งขัน หรือแข่งกับตัวเองเมื่อลองวิ่งจับเวลาทำสถิติใหม่ให้ดีกว่าเมื่อวาน วิ่งตามสบายแล้ว แต่อารมณ์ แม้จะวิ่งไม่สุดฝีเท้าก็ได้ผลทางออกกำลังกายเช่นกัน นักวิ่งส่วนใหญ่ไม่ชอบวิ่งแข่ง แม้บางคนฝีเท้าจะดีมากก็ตาม พวกเขาต้องการเพียงสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงขึ้น ความรู้สึกสบายที่เกิดตามหลังการวิ่งเท่านั้น คนกลุ่มนี้มักวิ่งเป็นประจำสม่ำเสมอ ส่วนใหญ่วิ่งทุกวันแม้มีภารกิจการงานมากเพียงใด การต้องเดินทางไปที่อื่นก็มักจะนำรองเท้าไปด้วยเสมอ การไม่ต้องการแข่งขันของการวิ่งทำให้เป็นกีฬาที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่จะได้ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันและด้วยกัน พ่อแม่ลูกวิ่งไปคุยกันไปดูน่ารักอบอุ่นน่าชื่นใจที่สุด ไหนบอกจะวิ่งในบ้านออกมานอกบ้านทำไม เราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนบ้านบ้างสิ อู้ครอบครัวใดทำได้ สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี กลายเป็นสายตากลายเป็นสายตาไปแล้วพ่อ เขามองด้วยความชื่นชมยืดอกเข้าไว้ แม่ แม่ หมูวิ่ง หมูวิ่ง เฮ้ย มีเด็กแซวอ่ะ ก็แค่เด็กไม่ประสีประสาจะรู้อะไรกับการวิ่ง ร้อยวันพันปีไม่เห็นวิ่ง อ่ะ เกิดอะไรขึ้น วิ่งไม่กี่เมตร สิ้นห้อยกันเชียว ลิ้นห้อยกันเชียว ไม่ไหวแล้ว เข้าบ้านดีกว่า ไปด้วย ผู้อิจฉาตาร้อนเห็นครอบครัวอบอุ่นเป็นไม่ได้ ฮึไม่เคยเห็นคนรักสุขภาพกันหรือไง แซวกันอยู่ได้ เปล่าแซวนะ เอาใจช่วยต่างหาก อ้าว เสียพลังไปเยอะ สักหน่อยไหมครับพี่ อาจะดีเหรอ การวิ่งเนี่ย คุณหมอเป็น คุณหมอว่าเป็นการเป็นประชาธิปไตยที่สุด ประชาธิปไตยยังไง พ่อโดนบังคับ โดนพ่อบังคับแท้ๆ หน้าแดงเชียว ดื่มมาจนได้ หมายถึงไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ รวยจนไม่แบ่งชาติ ภาษา สังเกต ตามสวนสาธารณะ เราวิ่งในเส้นทางเดียวกัน ใส่เสื้อเก่ารองเท้าขาด แต่งตัวปอนๆ ไม่มีใครรังเกียจ ผมว่าเราจะซอยเท้าในบ้านให้ร่างกายปรับตัวไม่ออกอาการ แล้วค่อยโชว์ฝีเท้าให้เพื่อนบ้าน ตาค้างไปเลยดีไหมพ่อ เห็นด้วยอย่างแรง เอ้า อย่างนั้นก็ได้ ขอศึกษาคัมภีร์วิ่งเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ค่อยยังชั่ว แล้ววันนี้มีอะไรกินบ้างคะแม่ ฉลองการเริ่มต้น วิ่งจัดเต็มเลยนะครับ จัดให้ค่ะ พ่อขออย่างว่าสักสองขวดนะแม่จ๋า แวะไปต่อกับเพื่อนบ้านแล้ว ชักจะติดลม ก็เป็นซะอย่างเนี้ย อืม ไม่ดีเลยนะคะ เดิน บทนี้ชื่อว่าบทเดินแล้วค่ะ เราจบกันไปบทหนึ่งแล้วนะคะ อ่ะ ถึงจะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกดีเหมือนกัน ครอบครัวมีกิจกรรมร่วมกันสนุกดี พ่อสัญญาน่ะจะพยายามลดละเลิกเหล้าบุหรี่ให้ได้ ขอให้พ่อทำให้สำเร็จทีเถอะ แรกๆรู้สึกโกรธหมอนะ รู้สึกโกรธหมอนั่นแทบบ้า แต่ตอนนี้กลับอยากจะขอบคุณ เอ๊ะ หมอนั่นนี่นะ นึกถึงก็เจอพอดี หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่กัน ใช้วิธีโบราณดูสิ แก้เขินได้ อะ นี่เธอทำกระเป๋าหล่น อุ๊ยตาย ระวังหน่อยนะ ฮะ นายนี่เองขอบใจนะ เออ นี่ ขอถามตรงๆหน่อยเถอะ คาใจมาหลายวันแล้ว ฮะ เขินจัง อะไรหรอ คราวก่อนที่ช่วยเก็บของตรงสะพาน นายได้เผลอเอาหนังสือใส่ถุงให้เราหรือเปล่า เปล่านะ หนังสืออะไร หนังสืออ่านเล่นน่ะ แน่ใจนะ อยากจะขอบใจน่ะ เป็นหนังสือที่ใช้ได้ เราเปล่า งั้นโทษทีนะ เราเข้าใจผิด งั้น งั้น อ่า ถ้าคนแอบให้หนังสือดีๆ เขาจะ เขาน่าจะหวังดีกับเรานะ คงงั้นมั้ง เราไปล่ะ นี่เมย์ เธอจำเราได้ด้วยเหรอ อะ รู้จักเราด้วยเหรอ นายรู้ได้ยังไงเหรอ แล้วนายเป็นใคร คือเราคือไอ้หมูตอนที่เราชอบแกล้ง ที่เราชอบแกล้งตอนอยู่ประถม โรงเรียนเก่าไง หมูตอน เราเดชา แต่เธอเรียกเราว่าหมูตอน ชอบแกล้งให้เราร้องไห้บ่อยๆจำได้ไหม ว้าย นายจริงๆเหรอเนี่ย ขอโทษด้วยนะ ตอนนั้นเรานิสัยแย่จริงๆ ไม่คิดอะไรเลย นายคงเสียใจมากๆ อ่า ไม่เป็นไร เราไม่โกรธแล้ว จะทักเธอหลายครั้งแล้ว แต่ไม่แน่ใจน่ะ เราเปลี่ยนไปเยอะละสิ จะคืนตอนนี้ก็ยังไม่สาย ไม่หรอกเมย์เราเข้าใจ เรารู้ตัวดีว่าเป็นยังไง ไม่ต้องการให้ใครมาซ้ำเติมให้จิตใจตกหรอก แม้บางครั้งจะทำขำๆเพื่อกลบเกลื่อน แต่ในใจก็เจ็บจี๊ดอยู่ล่ำไป โอ้ จริงของนายเดชา เป็นวันที่ดีจริงๆ ได้ไลน์มาด้วย ส่งขอบใจเลยดีกว่า เมย์ ตะกี้คุยกับใครเหรอ หน้าตาดีนะ แนะนำให้รู้จักบ้างสิ เออ เพื่อนโรงเรียนเดิมน่ะ ไม่มีอะไรหรอก เออ วันหน้าละกันเออ นี่ชัย ถ้าอยากวิ่งขึ้นมาจะเริ่มต้นยังไง ฮะ นี่แกเริ่มสนใจวิ่งแล้วเหรอ ดีจัง ถามดูน่ะ เห็น อา เห็นคนเขาวิ่งได้วิ่งดี การวิ่งเป็นธรรมชาติติดตัว แต่สำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง น่าจะเริ่มจากการเดินก่อนดีที่สุด ถ้าเดินเร็วได้ก็เดินเร็ว เดินเร็ว คนไม่เคยวิ่ง แล้วไปวิ่งจะทำให้ปวดขา ปวดกล้ามเนื้อมากๆนะ เผลอๆ เข็ดหยาดไม่อยากวิ่งเลย จริงด้วย ขาแข้งขัดขัดไปหมด เอ๊นี่แกวิ่งเหรอเม ก็ลองนิดหน่อย ไหนๆก็ได้หนังสือวิ่งแล้ว ก็ยังอ่านไม่จบ เจ๋งไปเลยเน่ เอาใจช่วยเต็มที่ อย่าเพิ่งถอดใจก่อนนะเพื่อน อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาจะสอนเทคนิคการวิ่งในการเริ่มต้นยังไงดีนะคะ อ่า เตรียมตัวออกกำลังกายด้วยการเดินนะคะ เดือนแรกก็คือวันที่หนึ่งเดิน สามสิบ นาที วันที่สองออกกำลังกายเพิ่มเติม วันที่สามเดินสามสิบนาที แล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ แล้ววันที่ห้าก็สามสิบนาทีแบบนี้สลับกันไปนะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมบันทึกน้ำหนักตัวไปด้วยนะคะ วันที่แปดก็ออกกำลังกายเดินสามสิบนาทีออกกำลังกายเดินสามสิบนาทีออกกำลังกายเดินสามสิบนาที ก็สลับกันนะคะ ระหว่างเดินสามสิบนาทีกับการออกกำลังกายเพิ่มเติมนะคะ อ่าเราก็จะทำแบบนี้ไปจน โอ้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยค่ะ พอวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะ ก็ วิ่งสามสิบนาที เอ๊ะเดินสามสิบนาทีกันค่ะ สู้ๆนะ รวมแล้วเดินสิบสี่วัน ควรทำบันทึก คำน้ำหนักตัวเพิ่มเติมไว้ อ่าเดินเร็วกว่าปกติเล็กน้อยก้าวเท้าสม่ำเสมอ ห้ามวิ่งเหยาะๆออกกำลังกายเพิ่มเติม หมายถึงให้เคลื่อนไหวร่างกายมากกว่าปกติในกิจวัตรประจำวันเช่น อ่าเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ ตัดหญ้าล้าง รถนั่นเองหรืองานอื่นๆ อ่าเดินชดเชยสามสิบนาทีในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ถ้าหากเดินทั้งเดือนก็ไม่ครบสิบสี่วัน อืม อ่าเดี๋ยวคุณครูเบ้น ไปก่อนนะ คุณครูเบ้นเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปเช็คโควิดด้วยนะคะ ตาเริ่มร้อนแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะแรงเยอะๆ แรงน้อยๆหน่อยนะคะ แต่ก็จะพยายามยิ้มเยอะๆไว้นะคะ เพราะว่าการยิ้มนะคะ มันก็จะช่วยให้เรามีแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูเบ้น Thai Kids Academy ภาษาไทยออนไลน์ เรียนง่ายๆ ได้ทั่วโลกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ